โครงการวิจัยเรื่อง การพัฒนาหลักเกณฑ์ทางจริยศาสตร์ บนฐานคิดทางพระพุทธศาสนา เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน โดยพระมหาพรชัย สิริวโร ผศ.ดร.พระมหาขวัญชัย กิติเมธี ผศ.ดร.และดร.เพ็ญพันธ์ เฟื่องฟูลอย ได้รับทุนอุดหนุนการวิจัยจากกองทุนส่งเสริมวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม ปีพ.ศ. 2567 โครงการวิจัยนี้นำเสนอแนวคิดเรื่องจริยศาสตร์ หรือ Global Ethics ด้วยการพิจารณาหลักคำสอนในศาสนา โดยใช้ฐานคิดตามหลักศีลธรรมซึ่งเป็นพื้นฐานศาสนาที่มีลักษณะเป็นสากล เช่น ห้ามฆ่า ห้ามขโมย ไม่พูดเท็จ ในขณะเดียวกันก็ยังมีศีลธรรมแบบอื่นที่พัฒนาขึ้นจากแนวคิดทางประวัติศาสตร์ วัฒนธรรมที่ถูกนำเสนอผ่านการตีความใหม่ ให้สอดคล้องกับหลักการปฏิบัติจึงอาจทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปตามรูปแบบ หรือวิถีปฏิบัติในแต่ละพื้นที่ ในจังหวัดชลบุรีถือว่ามีความแตกต่างกันของบริบททางสังคมค่อนข้างมาก ในแง่ของความเป็นพื้นที่ทางด้านอุตสาหกรรม และมีความเชื่อทางศาสนาครบทั้ง 5 ศาสนา จึงมีการให้คุณค่าและการปฏิบัติที่แตกต่างหลากหลาย ในการแก้ปัญหาที่ใช้ฐานด้านเศรษฐกิจ สังคมการเมือง การศึกษาและสิ่งแวดล้อม พระพุทธศาสนาได้ถูกนำเสนอในแง่ของหลักการปฏิบัติขั้นพื้นฐาน ได้วางเป็นหลักปฏิบัติทางสังคมที่นำเสนอผ่านแนวคิดดังนี้ ก หลักอุดมคติที่มองในแง่ของการลดความอยากหรือความโลภของมนุษย์ โดยใช้หลักการสัมมาอาชีวะมาประกอบในการทำธุรกิจ รวมถึงการสร้างสังคมที่มีความสุขบนฐานคิดที่ว่า หากรัฐมีความสงบสุข ตัวเราที่อยู่ในสังคมก็จะมีความสุขไปด้วย ข การดำเนินชีวิต ที่เน้นความจำเป็นของเครื่องอุปโภคบริโภค โดยใช้หลักของการมีอยู่อย่างพอเพียง และเพื่อปฏิบัติให้เป็นส่วนหนึ่งของสังคม ไม่เห็นแก่ตัว โครงการวิจัยนี้จะพิจารณาถึงองค์ประกอบและคุณค่า แล้วจะพัฒนาเกณฑ์ทางจริยศาสตร์บนฐานคิดในพระพุทธศาสนา ที่ชี้ให้เห็นถึงหลักการเสียสละ การดำเนินชีวิตเป็นต้นแบบในแง่ของการประกอบอาชีพที่ดี สร้างสังคมที่มีความสุข เพื่อให้ตนเองได้เป็นส่วนหนึ่งของสังคมนั้น ในขณะเดียวกันจะขยายต่อให้เห็นมิติเชิงอุดมคติในแง่ของการเสียสละโดยไม่หวังผลตอบแทน และการเห็นอกเห็นใจกัน รวมถึงการเป็นผู้นำในด้านการทำความดี เพื่อชักชวนให้คนมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของสังคมเดียวกัน งานวิจัยนี้จึงเป็นโครงการศึกษาพระพุทธศาสนา เพื่อส่งเสริมการพัฒนาที่ยั่งยืน โดยอาศัยเครื่องมือทางจริยศาสตร์ ในการช่วยวิเคราะห์และอธิบายให้เห็นหลักการเหล่านี้ได้ชัดเจนยิ่งขึ้น จากภาพอธิบายได้ว่า 1. Value Change การเปลี่ยนแปลงค่านิยมและความท้าทายในการพัฒนาที่ยั่งยืน 2. New Paradigm 3. Conflicts of Interest ความขัดแย้งระหว่างความดีและความถูกต้อง 4. Dilemma ความขัดแย้งระหว่างความดีส่วนบุคคลและความดีในระดับสังคม 5. Faith Based of Community ชุมชนแห่งศรัทธา เป็นบทบาทของศาสนาและหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาในการพัฒนาที่ยั่งยืน 6. Spirituality based life ศาสนาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ 7. Morality based life การส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และการศึกษา 8. Application of Dhamma to Living Life การประยุกต์ใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา การขับเคลื่อน 1. การขับเคลื่อนทางด้านการเมืองและสังคม สิ่งแวดล้อม กิจกรรมส่งเสริมวัฒนธรรม การจะจัดกิจกรรมให้คนมาพบเจอกันในทางศาสนา ถูกสร้างขึ้นบนฐานคิดแบบใหม่ เช่น กิจกรรมทางพระพุทธศาสนาและมีความหลากหลายมากขึ้น การพัฒนาสังคมแห่งความสุข เป็นการพัฒนาไปที่ความสุขของปัจเจกบุคคลก่อน และจุดเริ่มต้นของสังคมมาจากชุมชน การขับเคลื่อนทางด้านเศรษฐกิจผ่านกิจกรรมดังนี้ การส่งเสริมประโยชน์ส่วนรวม การส่งเสริมการมีชีวิตที่ดี การขับเคลื่อนทางด้านการศึกษาผ่านกิจกรรมดังนี้ การทำความเข้าใจและการจัดการกับค่านิยมใหม่ๆ การนำหลักพระพุทธศาสนามาประยุกต์ใช้ การสร้างบุคคลต้นแบบ บทสรุปเกณฑ์ทางจริยศาสตร์ บนฐานคิดเกี่ยวกับคุณค่าด้านความจำเป็น ในขณะที่การขับเคลื่อนกลไกเหล่านี้ให้ได้รับการปฏิบัติอยู่บนพื้นฐานของข้อกำหนดทางสังคม การเมืองก็เน้นไปที่การอยู่ร่วมกันบนความหลากหลาย ส่วนเศรษฐกิจก็เน้นไปที่การมีชีวิตที่ดีและมีความสุข โดยมีตนเองเป็นส่วนประกอบในสังคมนั้น สุดท้าย การศึกษาจะเกี่ยวกับค่านิยมและต้นแบบที่จะต้องมีผู้นำในการทำเพื่อสร้างการเรียนรู้จากการปฏิบัติมากกว่าจะพูดกันเท่านั้น